สวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนครับผมมื้อนี้อยู่ในช่อง NUYTV ครับผมมื้อนี้เราก็มากับเมนูตำไทยครับผมพี่น้องมื้อนี้ไปฉีดวัคซีนมาก็เลยแวะซื้อมาครับผมบ่มีเวลาเฮ็ด ไปฉีดวัคซีนก็สูนครับพี่น้องเอ้ยอาสิเว้าให้ฟังก่อนเด้อพี่น้องมีโรงพยาบาลหม้องหนึ่งณอำเภอเขมราฐอืมคือมันเป็นวัคซีนเอ่อวัคซีนตัวนี้สิเป็นของวัคซีนของพระราชทานครับเพิ่นเพิ่นว่าให้เปิดให้เปิดลงทะเบียนฉีดวัคซีนนี่ประมาณเจ็ดโมงครับแต่ผมไปหกโมงวัคซีนเบิดตั้งแต่ตีห้าครับผมนี่ละโอ้ยผมก็ยอมหลายบาดนี้หลังแปดโมงเด้พี่น้องก็มีก็มีผู้เพิ่นมาอีกเป็นพี่น้องหมอเพิ่นได้ฉีดของพระราชทานผมก็จำชื่อบ่ได้ของผมได้ฉีดนี่ซิโนแวคตัวนี้เป็นซิโนอิหยังนี่ล่ะจำบ่ได้คือกันพี่น้องมันก็มันก็บ่แม่นน่ะเพิ่นประกาศบอกว่าเปิดให้บริการเจ็ดโมงครึ่งลงทะเบียนแต่เบิดตั้งแต่ตีห้าครับผมพี่น้องมาเกือบห้าร้อย <coughs> เสียเบิดบ่ได้เลยสิมีพวกหมอหมอเพิ่นนี่สิจองไว้พี่น้องเพิ่นครับพี่น้องเพิ่นมาทีหลังนี่ได้ฉีดเสย <coughs> ผู้มาแต่เช้าได้ฉีดซิโนแวคมื้อนี้ก็ขอโทษหลายๆครับพี่น้องมื้อนี้อยู่หน้าบ้านครับมื้อนี้สูนหลายผมละนายไปตั้งแต่หกโมงบ่ได้ฉีดโอ้ยผู้มานั่งหลังได้หมอเพิ่นกักไว้สองร้อยกว่าเทื่อแรกประกาศว่าห้าร้อยกว่านี่ล่ะแต่ไปฮอดมื้อนี้เพิ่นบอกว่าสองร้อยเก้าสิบว่าซั้นเบิดไปหกโมงเบิดผู้มาแปดโมงกว่าได้ฉีดเสยนี่ล่ะพี่น้อง <coughs> การเขาเอิ้นว่าตำแหน่งสำคัญกว่าประชาชนบ่สำคัญครับก็ฝากไว้ให้คิดครับผม <coughs> มามื้อนี้เราก็เข้าเรื่องกันดีกว่าตำไทยครับผมพี่น้องตัวนี้ร้านประจำผมร้านโปรดผมเลยเด้นี่แซ่บหลายอืมมีแถมผักบุ้งกับกะหล่ำมาให้กินอยู่หน้าบ้านก็สิเสียงดังน้อยหนึ่งนะครับผมพี่น้องเฝ้าหน้าร้านนำบ่มีไผอยู่ครับผมพี่น้อง อืมสุดยอด สิบอกพี่น้องร้านนี้สั่งแบบใดได้แบบนั้น แซ่บ ร้านแม่อ้อย เขมราฐหลังโรงเรียนบ้านเหนือเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย ร้านประจำผม อืม เสียงดังก็ขออภัยเด้อพี่น้อง รถหลายหลาย แนวกินแซ่บปานใดก็ตามพี่น้อง ยังเครียดขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เรื่องไปฉีดวัคซีนเนี่ยเครียดขนาด จั่งใดก็ฝากแชร์ไปให้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผู้ใหญ่ผู้โตเพิ่นเห็นแหน่เด้อเรื่องวัคซีนนี่ว่ามันเป็นจั่งใด คือประชาชนนี่เพิ่นหวังไปไปแต่เช้าคือบ่ได้ฉีด คือ บางคนไปแต่ ตีสี่ตีห้าจั่งซี้ เพิ่นก็ได้ได้คิวอยู่มีมีแม่ผู้หนึ่งเพิ่นพอดีผมไปฮอดเพิ่นเว้าให้ฟังว่า เพิ่นไปตั้งแต่ตีสี่แล้วเพิ่นได้บัตรคิวแล้วเดะ ซิโนฟาร์มเออ จำได้ละ ชื่อซิโนฟาร์มแล้ว เพิ่นได้บัตรคิวซิโนฟาร์มแล้วสิได้ฉีด แต่อยู่ดีดีหมอ หมอมาแย่งเอาบัตรคิวเพิ่นไป ก็คือหลังจากนั้นแม่เพิ่นก็บ่เลยก็บ่ได้บัตรคิวอีกเลย อืม บัดนี้มาบอกว่า พอรอบหกโมงกว่าบอกว่าซิโนฟาร์มเบิดให้ฉีดซิโนแวค ก็คือ มันเป็นของพระราชทานเพิ่นบอกว่าบ่ให้จอง บ่ให้ประชาชนจองจองบ่ได้ซิโนฟาร์มแต่ ของหมอลูกหลานหมอพี่น้องหมอผู้เฒ่าผู้แก่หมอ ได้เบิดมาแปดโมงเก้าโมงก็ได้ซิโนฟาร์ม นี่แหละพี่น้อง ประชาชนผู้ไปแต่ดึกแต่เช้าก็บ่ได้ได้ฉีดซิโนแวคเพราะหมอกักไว้ให้ ลูกหลานเพิ่น โอ้ ว่าแล้วสูนคักว้า ศูนย์ศูนย์นี่ใส่แมงคำใหญ่ๆลูกเป็นหยังล่ะพี่น้อง จั่งใดคันพี่น้องเห็นคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ไปให้ผู้ใหญ่ผู้โตเพิ่นเบิ่งแหน่เด้อพี่น้องมันบ่แม่นมันคือมันเป็นของพระราชทาน คือไปไปก่อนก็ได้ ได้ก่อนแต่ หมอเสือก เพิ่นกักไว้ ให้ญาติเพิ่นผู้ไปสวยก็ยังได้พี่น้อง นี่ล่ะประเด็นคือบ่เครียดหยังเลย คือ รอบสี่โมงกว่า สี่โมงกว่านี่คือผมกลับไปรอบสอง ได้ยินหมอว่าบอกเขามาเลยว่าเก็บไว้ให้อยู่ ตัวนี้คือได้ยินกับหูเลย บ่เอ่ยชื่อโรงพยาบาลใดแต่อยู่อำเภอเขมราฐครับ นี่แหละ หลายเทื่อแฮง ไปใช้บริการหมู่นี้ช้าแฮง อืมศูนย์ มื้อนั้น ผมป่วยผมไปเข้าโรงพยาบาล เจาะเลือด แล้ว ถ้าหมอมาหมอใหญ่มานี่ประมาณเกือบสี่โมงเช้าครับ ให้อดข้าวอดน้ำไปนะครับ อดข้าวอดน้ำเพื่อสิไปเจาะเลือด แต่หมอมาเกือบสี่โมง แล้วคนไข้อดข้าวตั้งแต่หลังเที่ยงคืนไป แทนที่หมอสิฟ้าวเจาะให้ผู้เพิ่นอดข้าวอดน้ำให้ก่อน หมอเสือกมาสวยอีก เฮ้อศูนย์ โรงพยาบาล งัว หลานน้อย เสียนัดเพิ่นเอางัวขึ้นมาว่าซั่น ศูนย์หลาย พี่น้องเอ้ย แนะนำนะครับคันสิไปของรัฐบาลนี่ให้ไปเอกชนดีกว่าเอกชนนี่ดีแฮง ตั้งแต่เคยใช้บริการโรงพยาบาลมานี่ บ่แม่นน้องนะครับพี่น้อง ไปเขาบอกของเอกอุดรเนี่ย เร็วแฮง น่าจะเป็นเอกชนนี่แหละเร็วขนาด แต่ค่าใช้จ่ายสูงครับ อืม ซูนกินคำใหญ่ๆพี่น้อง ภาพตาเหลือก เอาละครับผมพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ ถ้าคุณแคร์ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบายไปแล้วครับผม สวัสดีครับ
Yeah.